ปัญหาของพลาสติกณปัจจุบันที่เป็นปัญหากันทั่วโลกคือ เรากำลังเจอกับปัญหาการใช้พลาสติกแบบครั้งเดียวทิ้ง อันนี้คือมาตอบสนองความสะดวกสบายของเราแบบความขี้เกียจของเราอะค่ะ ก็เห็นด้วยนะคะ เมื่อก่อนเราก็จะมียุคหินยุคโลหะหรือยุคอะไรเนาะ ตอนนี้ก็คือถ้าเราสังเกตสิ่งรอบตัวของเราเนี่ย วัสดุที่ใช้ส่วนใหญ่ก็จะเป็นพลาสติก จากเดิมที่อาจจะเป็นแบบวัสดุประเภทอื่น เช่นเป็นกระป๋องโลหะ หรือจะเป็นกระดาษก็แล้วแต่เนี่ย ตอนนี้ผู้ผลิตหลายๆหลายๆแบรนด์ก็จะปรับเปลี่ยนมาเป็นพลาสติก คือคุณสมบัติของพลาสติกมันมีหลากหลายฟังก์ชันเนาะ มันมีทั้งแบบว่ากันน้ำ ยืดหยุ่นได้ มันก็ช่วยป้องกันเรื่องของอาหารได้ ทำให้เราใช้พลาสติกกันเยอะมาก ซึ่งจริงๆมันก็เป็นข้อดีนะ อย่างทางการแพทย์เนาะ ช่วงโควิดเราก็จะมีการใช้แมสหน้ากากอนามัยก็มีส่วนผสมของพลาสติกนะคะ หรือว่าเครื่องตรวจ ATK เราก็เป็นพลาสติกทั้งนั้นนะคะ มันก็ช่วยในการป้องกันหรือการแพร่ระบาดในส่วนหนึ่งที่ว่าถ้ามันเป็นเรื่องจำเป็น แต่ปัญหาของพลาสติกณปัจจุบันที่เป็นปัญหากันทั่วโลกคือ เรากำลังเจอกับปัญหาการใช้พลาสติกแบบครั้งเดียวทิ้ง single use plastic นะคะ มากขึ้นเรื่อยๆ อันนี้คือมาตอบสนองความสะดวกสบายของเราแบบความขี้เกียจของเราอะค่ะ อย่างแบบแก้วกาแฟเนาะ ซึ่งก็ที่ร้านกาแฟถ้าเราไปซื้อกาแฟมาเราก็จะได้ ถ้วยกาแฟนะคะ ฝาครอบ แล้วก็หลอดพลาสติก บางร้านก็จะให้ถุงหิ้วเราอีก หรือว่าเราไปขอเขาใช่ไหมคะ เนี่ยค่ะ 4 ชิ้นนั้นอะอาจจะรีไซเคิลไม่ได้เลย ก็คนส่วนใหญ่อาจจะเป็นอย่างนั้นนะคะ ที่คิดว่าพลาสติกรีไซเคิลได้ แต่จริงๆแล้วเนี่ยมีสถิติของทั้งโลกนะ บอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยมีพลาสติกที่รีไซเคิลได้จริงๆเนี่ยแค่ 9% เท่านั้น ปัญหาคือของพลาสติก ถึงแม้ว่าคุณสมบัติที่ดีมันมีเยอะมากนะคะ แต่จุดอ่อนของมันคือพลาสติกมันมีหลากหลายประเภท ถ้าเราเคยผ่านตาสัญลักษณ์ของประเภทพลาสติกใช่ไหมคะ มันมีอยู่ 7 ชนิด แต่ว่าชนิดที่ 7 มันคือ other คืออื่นๆ ก็แบ่งไปอีกหลายร้อยชนิดมากเลยค่ะ แล้วก็สำหรับอย่างคนไทยก็จะมักจะเข้าใจผิดว่าอย่างถ้วยกาแฟแบบใบนี้ มันทำมาจากถ้าดูก้นถ้วยมันจะเขียนว่า PET เพชรนะ เอ๊ะมันรีไซเคิลได้เหมือนขวดเพชรเหมือนขวดน้ำดื่มที่มันเขียนว่าเพชรไหมมันก็ใสๆมันก็ดูเหมือนกันนี่ มันก็เป็นพลาสติกชนิดเดียวกันเนาะ แต่จริงๆแล้วเนี่ยถ้วยพลาสติกประเภทเพชรเนี่ยไม่ถูกไปรีไซเคิล นั่นคือโรงงานรีไซเคิลขวดพลาสติกที่นำพลาสติกขวดพลาสติกเนี่ยเอาไปทำเป็นเส้นใยสำหรับผลิตเสื้อผ้าของเราเนี่ยเขาไม่รับ ถ้วยพวกนี้ เขาบอกว่ามันคนละเชื้อ คนละเกรดกัน แถม ถ้วยพลาสติกส่วนใหญ่ก็มักจะมีการสกรีนลงบนเนื้อพลาสติกทำให้มันไม่สามารถจะนำไปรีไซเคิลได้ แล้วก็ยิ่งแย่ไปกว่านั้นคือขวดน้ำดื่ม ซึ่งเดิมเนี่ยผู้ผลิตก็จะมีฉลากใช่ไหมคะ ยังแบบตัดแกะฟิล์มฉลากออกไปได้ เดี๋ยวนี้ผู้ผลิตตามต่างจังหวัดก็ต้องการลดต้นทุน ก็ไปสกรีนฉลากบนขวดอีก อันนี้ก็รีไซเคิลไม่ได้ค่ะ หรือว่าถ้าเป็นขวดน้ำดื่มที่แบบฉีดสีอันนี้ก็ยิ่งหนักกว่านะคะยกตัวอย่างอย่างเงี้ย ขวด PET เหมือนกัน แต่ว่าเราผู้ผลิตต้องการจะให้สร้างความแตกต่างในทางการตลาด ก็ไปใส่สีนู้นสีนี้ พวกนี้ก็รีไซเคิลไม่ได้ เพราะว่าโรงงานรีไซเคิลขวด PET ต้องการขวดแบบใส หรือว่าแบบสีน้ำเงินอ่อนเท่านั้นนะคะ ถึงจะรีไซเคิลได้ เรียกคร่าวๆก็คือซองลามิเนตนะคะ ซึ่งเราจะพบเห็นกันเยอะมากในท้องตลาดสำหรับพวกเป็นซองใส่พวกโลชั่นนะคะ เครื่องสำอาง แล้วก็พวกซอสต่างๆเนาะเครื่องซอสเครื่องปรุงต่างๆ ซอสมะเขือเทศ ซอสพริกนะคะ ก็จะใช้ก็คือถูกก็มันก็คือเป็นประเภทหนึ่งของ single use plastic นะคะ ก็คือพลาสติกแบบใช้ครั้งเดียวแล้วทิ้งไปเนาะ แต่ปัญหาของตัวนี้ค่ะ ถึงแม้ว่ามันจะแบบสะดวกสามารถจะใช้ในปริมาณน้อยเนาะ แต่มันไม่สามารถจะรีไซเคิลได้ เพราะว่ามันเป็นวัสดุผสมอะค่ะ ผสมพลาสติกหลายชั้น หลายชนิด แล้วก็เคลือบอลูมิเนียมฟอยล์ มันทำให้ไม่มีการเก็บกลับไปรีไซเคิลได้นะคะ เพราะว่าส่วนใหญ่แล้วโรงงานรีไซเคิลเนี่ยเขาจะรับรีไซเคิลในกลุ่มที่เรียกว่า mono material หรือวัสดุที่มันเป็นเนื้อเดียวกันเท่านั้น ถ้ามันหลายชนิดเนี่ยมันจะรีไซเคิลได้ยาก ตอนนี้ที่ทำได้อย่างเดียวก็คือว่าใช้หมดแล้วนะคะ ก็อาจจะรวบรวมแล้วก็ส่งต่อไปเป็นพลังงานได้ค่ะ ส่งเผาที่โรงปูนซีเมนต์ได้ เขาน่าจะเปิดให้ผลิตได้ ก็คือจริงๆมันก็มีข้อดีเนาะในการรักษาคุณสมบัติของตัวสินค้านะคะ ก็คืออาจจะมีได้แต่คุณต้องจ่ายแพงหน่อย ที่บอกฮะ
ต้องมีค่าใช้จ่ายโอเค
คุณต้องจ่ายแพงกว่าที่ผู้ผลิตที่เขาใช้ mono material หรือผู้ผลิตที่เขาใส่ใจเรื่องนี้เขาก็จะบอกไปหา packaging เป็นขวดพลาสติกไปเลยไหม ขวดพลาสติกเล็กๆ PP อะไรอย่างเงี้ย หรือใช้ขวดแก้วไปเลย แล้วก็เอาเก็บกลับมารีไซเคิลได้ การผลิต ถ้วยกาแฟนะคะ ที่คุณอ่ะมันมีซีลฟอยล์อยู่แล้วเนาะ แล้วเราผู้บริโภคเนี่ยก็คือใช้หลอดเจาะฟอยล์ แต่คุณก็มีตัวฝาครอบมาแปะไว้เป็นเหมือนของตกแต่งอะค่ะ แต่เราไม่จำเป็นต้องใช้มันอะอันเนี้ยมันน่าจะต้องมีการคิดใหม่ทำใหม่ในการทำบรรจุภัณฑ์ใหม่ หรือเปลี่ยนบรรจุภัณฑ์ไปเลย เช่น อาจจะเป็นกล่อง UHT ได้ไหมที่มันรีไซเคิลได้ หรือจะเป็นกระป๋องอลูมิเนียมรีไซเคิลได้ 100% ไปเลยอย่างเงี้ย บรรจุภัณฑ์พลาสติกที่เราใช้เนี่ยจะต้องมีสัดส่วนของพลาสติกรีไซเคิลอ่ะไม่น้อยกว่า 30% นะคะ ถ้าคุณมีไม่ถึงเนี่ยคุณจะต้องเสียภาษีอย่างอังกฤษนี่คือ200ปอนด์ต่อตันค่ะ แต่ของบ้านเขาเนี่ยมันต้องไปพันกับการปลดล็อกหรือการแก้กฎหมายเกี่ยวกับบรรจุภัณฑ์ที่สัมผัสอาหารด้วยก็คืออย.บ้านเขาก็ต้องมีมาตรฐานระดับหนึ่งที่จะยอมรับการใช้พลาสติกรีไซเคิลที่มันอาจจะสัมผัสอาหารหรือเครื่องดื่มได้ของบ้านเราเนี่ยอย.เพิ่งจะปลดล็อกเมื่อปลายปีเมื่อปีที่แล้วเนี่ย
ที่บอกว่ามันบรรจุอาหารได้พวกเพชรใช่ไหม
สำหรับ ใช่กลุ่มจะเริ่มจากกลุ่มเพชรก่อนนะคะแต่ก็มาตรฐานก็เข้มข้นเข้มงวดมากนะคะเพราะว่าเขาก็จะมาฝั่งของการคุ้มครองผู้บริโภคเขาก็จะแบบมองในเรื่องในการให้ความสำคัญกับความปลอดภัยผู้บริโภคมากกว่าเรื่องสิ่งแวดล้อมก็ทำให้การปลดล็อกอาจจะใช้เวลาอยู่ค่ะเท่าที่ฟังมาเขาก็จะให้เหตุผลเรื่องของว่าบ้านเราเขาจะกลัวเรื่องของการ misuse นะคะคือการเอาขวด PT ขวดน้ำเนี่ยเอาไปใส่น้ำมันเครื่องหรือน้ำมันสารเคมีทางการเกษตรอย่างเงี้ยเขาก็กลัวว่ามันจะมีการปนเปื้อนของสารอันตรายอยู่ในบรรจุภัณฑ์ที่จะมีเอามารีไซเคิลเขาก็เลยจะแบบ concern มากในเรื่องนี้ค่ะ